วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2565 นั่นก็เป็นวันครบรอบ พระสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่าน สวรรคต แล้วก็ไปบังเกิดใน สวรรค์ชั้นฟ้า องค์ทรงบำเพ็ญ บารมี สร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่ ทุกประการ ดังเช่นบรมโพธิสัตว์ทั้งพระองค์ได้เคย บำเพ็ญมา บรมโพธิสัตว์ ทั้งพระองค์นั้นบำเพ็ญบารมี เต็มแล้วก็มาเป็น ตรัสรู้เป็นพระสัมมา สัมพุทธเจ้า แล้วก็ในวันนี้แหละ ที่ประเทศจีน พระวัดเซาหลินเป็นวัดดัง พร้อมทั้งเครือข่ายของวัดเซาหลินหรือสาขาของวัดเซาหลินเนี่ยนะ ก็ได้ สวดมนต์ถวายพระองค์ เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ด้วยบารมี ทำให้ประเทศชาติก็ร่มเย็นสืบต่อมา พวกเราวันนี้เราได้บำเพ็ญบารมี ญาติโยมบำเพ็ญทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิ ปัญญาถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์ท่าน เรื่องการบำเพ็ญบารมีของบรมราชเจ้าทุกพระองค์นี่ไม่ใช่ง่ายนะ กว่าที่ จะได้มาตรัสรู้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะ ใน การสร้างบารมี ได้พบ กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จำนวน มากทีเดียว นั่นก็แต่รับพยากรณ์มานะ ที่ผ่านมา ที่เราได้สวดนโมเมสาพระพุทธานังพระพุทธเจ้า28พระองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าเราก็ได้พบได้สร้างบารมีกับพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆได้รับพยากรณ์ ว่าจะได้มาตรัสรู้ นั้นพวกเราเนี่ยก็เป็นผู้ที่ มีศรัทธา มีความเชื่อ มีความเลื่อมใส ต่อพระจอมไตรโลกนาถ คำว่าโลกนาถคือนาถะเป็นที่พึ่งของ ชาวโลก มนุษย์โลก เทวโลกพรหมโลก เราจะต่ำกว่ามนุษย์ก็ตามนะก็ศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เป็นนาถะเป็นที่พึ่งอันสูงสุดนั่นแหละ อย่างความตรัสรู้ ของพระองค์ท่าน เมื่อเรามีความเชื่อเรามีความเลื่อมใสอย่างนี้ เป็นสิ่งสำคัญไม่ใช่ง่าย ที่จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะ ประสูติตรัสรู้ แสดงธรรม แสดงดับการปรินิพพาน ถ้าเรามีปัญญาเนี่ยเราระลึกถึงพระคุณท่านแล้ว ระลึกถึงพระปัญญาของท่านน่ะ มีศรัทธา อิ่มใจสุขใจย่อมเกิดขึ้นได้ง่าย นั่นเราก็พยายามปฏิบัติตามธรรมะที่พระองค์ทรงสอน เพื่อพัฒนา จิตของเรา เราก็รู้อยู่แล้วคนเราเกิดก็แก่แก่ก็เจ็บก็ตาย ที่แรกๆแล้วก็อะไรก็เป็นของเรา เป็นของเรา เป็นของของเราในตัวเรา คือใจเรา หลงไป เอาธรรมชาติ ที่เขามีสภาวะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มาเป็นตัวเราแล้วมาเป็นของของเรา แต่สุดท้ายแล้วธรรมชาติเขาก็สอนให้เราเห็นเรารู้ ตอนเรามีปัญญาบ้างก็เข้าใจ ก็ได้เห็นธรรมะ ถ้าไม่เข้าใจก็หลงไป มาก็มากับความหลงอยู่ก็อยู่ด้วยความหลงตายไปก็ไปความหลงเลย แต่คราวนี้จะทำอย่างไรเราจะพัฒนาใจไปสู่ความรู้ ที่สมบูรณ์ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำได้ในวันเดียว ถ้าบารมีถึงเพียงขนาดเดียวเราก็ทำได้ แต่ถ้าการสร้างบารมีอยู่ ก็ต้องใช้เวลา ที่มนุษย์เราก็จะ เกิดขึ้นมาก็จะพูดได้เดินได้ เรียนหนังสือจบทำการงาน ประสบความสำเร็จก็ต้องใช้เวลานาน ทีเดียว การภาวนาเนี่ยถ้าเรามีของเก่าอยู่นะ เรามุ่งมั่นนะ ปฏิบัติเพียงแค่10 วันนะ ใน1 เดือน จิตจะสงบ กายเบาจิตเบาสมาธิตั้งมั่นนั้น จะได้เห็นผลของการปฏิบัติ เกิดความอิ่มใจสุขใจ นั้นเราก็จะได้ เข้าใจในธรรมะมากขึ้น อาจจะทีละน้อยก็เห็นว่าใจมันมีความว่าง นั่นเกิดขึ้นมาเราก็ยังไม่เคยเลย มีแต่ตัวเรามีแต่ของของเรา การปฏิบัติ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากหรอก เราจะเห็นว่าขันธ์ห้าก็คือรูปนาม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นขันธ์ห้าความทุกข์เกิดจากจิตไปมีอุปทานในขันธ์ห้า จะพ้นทุกข์ได้มีปัญญาก็เกิดละความอุปทานในขันธ์ห้าได้ ละได้มากความทุกข์ก็น้อยลง เห็นขันธ์ห้าว่าไม่ใช่ตัวเราของเราก็เห็นธรรม ถ้าเรา บรรลุธรรมก็บรรลุถึงความว่างเห็นขันธ์ห้าเป็นอนัตตา เต็มที่แล้ว การปฏิบัติมีรูปนาม ตาเห็นรูป ก็เกี่ยวกับรูปนาม เห็นรูปต่างๆว่ามีภาษาตาที่ดี ถ้ามีรูปอยู่ เราก็ทราบถ้าภาษาตาของเราไม่ดี ที่ว่าเป็นโรคเกี่ยวกับตาเนี่ย กระจกตาเลนตา จอประสาทตาที่มีปัญหานั้น จอรับภาพมันเสียไป ความรู้สึก เห็นก็ไม่เกิด เห็นไหมถ้ารู้ก็รู้อยู่นี่ แต่ก็มองไม่เห็นก็รู้ว่ามองไม่เห็น มองเห็นก็รู้ว่ามองเห็นในตรงที่รู้นั้นแหละก็คือ ตัวนาม ตัวนามที่รู้ที่เห็น รู้สึกได้ยินได้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะ รู้ธรรมอารมณ์ก็เหมือนกัน ถ้าโสตประสาทเราสมบูรณ์แล้ว มีการภาษาเกิดขึ้นมา รูปนามก็เกิดขึ้น ตัวจิตหรือตัวธาตุที่รับรู้เนี่ย ก็ไปยึดเอาแหละรูปนามเป็นเรา เราเป็นคนที่เห็น เราเป็นคนที่ได้ยิน เราเห็นไหมว่าคนที่ประสาท การรับฟังของหูมันเสียไป หูตึง เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปแล้วมีเสียงอยู่ แต่ประสาทในการรับเสียง เสียไปความรู้สึกได้ยินก็ไม่เกิด เสียงก็มีอยู่ หรือว่า เสียงไม่มี ประสาทในการรับรู้มีความรู้สึกได้ยินก็ไม่เกิดเหมือนกัน แต่ในบางครั้งก็อาจจะมีเสียง ประสาทหูเราก็ดีแต่เจตนา ที่จะรับรู้อยู่ช่วงขณะนั้นไม่มี ก็อาจจะไม่ได้ยินได้ เช่นมีคนเรียกเรา จิตเราพะวงเรื่องอื่นอยู่ก็ไม่ได้ยิน ก็รู้สึกได้ยินนั่นก็เป็นธรรมชาติ แต่ตัวจิตนี้ก็ไปยึดเอา ความรู้สึกได้ยินนะที่เป็นนามนะเป็นตัวเรา ซึ่งรับรู้ได้ยินแล้วเขาก็เกิดดับไป เป็นเหมือนนักมายากลไม่ใช่ของจริง แต่ใจไม่สงบก็ไม่มีปัญญาก็ไม่เห็นไม่รู้ เกิดความยึดมั่นถือมั่น เราก็จะรู้ว่าเราต้องมีปัญญา และปัญญาจะมีได้อย่างไรนะ นี่ต้องการฝึกหัดปฏิบัติ เราต้องมีสมาธิความตั้งใจมั่น ต้องมีสติความหนักแน่นของใจ ก็เป็นเหตุปัจจัยอย่างนี้ เรามีศีล ลมกายวาจาใจ เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร ถ้าเรายังมีความโลภมีความโกรธความหลงอยู่ จะเกิดตัวตนซึ่งเกิดขึ้นในชาตินี้ก่อนตัวเราของเราเนี่ย แล้วก็จะต้องตายไปมันไม่นานต้องตาย ต้องแตกสลาย เราก็เห็นแล้วคนตายแตกสลายก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ดินไปตามดินน้ำไปตามน้ำไฟไปตามไฟลมไปตามลม นี่ว่าตายแล้วจะไปไหนล่ะนี่ ไม่ทำกรรม ทำให้ปัจจัยตามกรรม วันนี้ก็ได้สนทนากับพระ ทำให้พระมหาเถระบวชวันเดียวกันด้วยเนี่ย บวชพรรษาเดียวกัน อายุเท่ากัน เป็นเจ้าวาดวัด พระศรีมหาโพธิ์ ที่ประเทศศรีลังกา ท่านก็ป่วยเคยเป็นใบพัด ท่านเคยมาที่นี่นะมาเยี่ยมเรา ตอนจะฉลองเจดีย์ นุวันศิริสยานะ ไม่รู้ เจดีย์องค์ใหญ่ที่อนุราชบุตรละ ท่านก็กลัวชีวิตท่านจะตายก่อนนะ นั่นก็บอกคงยังไม่ตายนะไม่ตายหรอกฉลองเจดีย์ก่อน พอฉลองเจดีย์ไม่นานนะ ต้องทำใบพัดหัวใจ แต่เวลานี้ก็ผ่านไป จะหลายปีแล้ว4 ปีแล้วเนี่ย ก็ร่างกายก็คงจะหมดสภาพละ ตับ แข็ง เป็นพระก็ไม่ได้ ดื่มสุรานะแต่ก็เป็นตับแข็ง ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร ไตก็วาย ก็เปลี่ยนตับเปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้หมดเลย คือสภาพมันหมด แต่ท่านก็เบิกบานดีวันนี้โทรไปเยี่ยม มีสติดี ไม่กลัว ไม่ห่วงอะไรในวัดถามห่วงวัดมาอะไรไม่ห่วงอะไรทั้งนั้น บอกดีแล้วผมก็ไม่ห่วงเหมือนกันเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นภายนอกเราจะอะไรไม่ได้แล้วต้อง จิตของเราสำคัญ นี่มาตายแล้วจะไปไหน แล้วเราก็ต้องมาฝึกใจพัฒนามันดีขึ้นนั่นแหละจากใจที่มันเป็นปุถุชนนะ พัฒนามา มีใจคนมีศีล ใจคนมีศีล แต่ว่าศีลห้า ทำได้ทุกๆวันหรือศีลแปดในวันพระวันหยุดก็ได้ จะได้มีเวลาปฏิบัติ เจริญสติทำสมาธิให้ตั้งมั่นทีละน้อยซึ่งมันยากเหมือนกัน ไอ้เรื่องเจริญสติเนี่ย บอกว่า อวิชชามันก็จะปรุงแต่งใจเราอยู่เสมอ รับรู้อะไรมาก็ปรุงไป หมดจากเรื่องนั้นแล้วก็เรื่องนี้หมดจากเรื่องนี้ก็เรื่องโน้น มันจะปรุงอยู่อย่างนี้ ไม่เคยหยุดเลย เราเคยเห็นไหมจิตเราเคยหยุดนิ่ง เป็นสมาธิไหมถ้าที่เรายังไม่ได้ฝึกอะ มีแต่ความจำเป็นตัวเราของเรา นี่เราก็ต้องมาฝึก สมาธิขึ้นมา ให้ใจตั้งมั่นสติแนบแน่น จะมีปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารในกองรูปนาม เราจะเริ่มเข้าใจขึ้น จิตเราเริ่มนิ่งขึ้นมา ให้ใช้ความนิ่งสงบแล้วมาเรียนรู้แหละ บางทีเราเรียนวิชาการต่างๆถ้ามันเสียงดังวุ่นวาย ภายนอกเราจะเรียนรู้ในเรื่องต่างๆก็เรื่องเรียนไม่ได้หรอก มันวุ่นวายใจสมาธิไม่จดจ่อ นี่เรื่องที่มันละเอียด เราก็ต้องอาศัยความนิ่งของจิตนะ ต้องสงบ สงบจิตก่อน แต่ยังไม่สงบกิเลสที่เรียกว่าจิตตวิเวก สงบจิตซะก่อนวิเวกจิตเราวิเวกก่อน ถึงจะเรียนรู้ให้เข้าใจในรูปนาม เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถึงจะทำลายอุปทานได้ในขันธ์ห้าได้ทีละน้อย ใจจะว่าง จะได้เห็นธรรม เห็นธรรมแล้วต่อมาจะพิจารณาในก้อนกายนี่แหละ มันจะมีความรู้ความเข้าใจ ที่เราหลงผิดมานาน เห็นกายนี่มันสวยมันงามเราก็จะเข้าใจชัดขึ้น ว่ามันไม่งาม ยิ่งเห็นความไม่งามใจครับ เบิกบาน แจ่มใสมาก ในส่วนร่างกายเป็นธาตุธรรมชาติแตกสลายความว่างเกิดขึ้นมา ก็พิจารณาร่างกายแต่ละส่วน เป็นธาตุเป็นความว่างความไม่งาม ใจมันก็จะสัมผัสเห็นรู้ธรรม ลึกซึ้งขึ้นไป จนเรารู้แล้วว่า สมาธิธรรมปัญญาธรรมนี่สำคัญนะ ผู้ที่เห็นอย่างนี้ก็จะไม่เบื่อหน่ายในการปฏิบัติหรอก แต่ในตอนแรกนี่แหละต้องอดทนก่อนนะ ต้องต่อสู้อดทนทุกอย่าง แต่ถ้าเรามีเรามากละ มันก็เร็ว ภาวนา10 วัน 15 วันเดือนหนึ่งก็สงบได้เนี่ย แสดงว่าของเก่าเราทำมาแล้วมากพอสมควรทีเดียว ถ้าได้ทำต่อเนื่องก็จะได้เห็นธรรมแน่นอน ก็เราทุกท่านให้ได้ตั้งใจกันนะ